สวัสดีครับแฟนๆ Kanghoh Channel ทุกท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้เนี่ยพอดีไปได้ลูกพีช ลูกพีชหอมๆจากโครงการหลวงมานะครับก็เลยเกิดไอเดียว่าเราจะเอามันมาดอง นะครับดองเป็นเหล้าพีชหอมๆเนี่ยเอาไว้ดื่มเวลาแบบชิลๆนะครับ วิธีการจะเป็นยังไงเนี่ยตามดูในคลิปเลยครับ สำหรับสิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะครับอันดับแรกก็มี Peach Peach เราใช้จากโครงการหลวงนะครับผม ต่อมาน้ำตาลกรวด หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป โหลแก้วนะครับโหลแก้วใช้ แบบไหนก็ได้นะครับแต่ให้เป็นโหลแก้วนะครับโหลพลาสติกจะไม่ดีนะครับผม ต่อมาก็คือ เหล้า นะครับจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ตามที่ต้องการเลยครับจะเป็นเหล้าขาวเหล้าวอดก้าตามแต่เพื่อนๆสะดวกเลยนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับให้เรานำลูกพีชไปล้างน้ำให้สะอาด พยายามล้างให้ขนรอบๆของมันเนี่ยออกให้หมดนะครับแล้วก็ แคะเอาขั้วออกถ้าเราไม่แคะออกนะครับ เมื่อเราดองนานๆตรงเนี้ยมันจะเน่า นะครับ จากนั้นก็ผึ่งให้แห้ง แห้งสนิท นะครับ เมื่อเราล้างพีชแล้วก็ผึ่งให้แห้งเรียบร้อยแล้วก็ ให้นำส้อมนะครับมาจิ้ม เข้าไปรอบๆ ตัวลูกพีช เพื่อ เวลาเราดองแล้วเนี่ยกลิ่นของพีชมันจะออกมาปนกับเหล้านะครับมันจะหอมถ้าเราไม่จิ้มเนี่ยมันมันจะไม่ค่อยหอม นะครับก็ค่อยๆจิ้มไปรอบๆเรื่อยๆนะครับ จากนั้นเตรียมโหลแก้วนะครับให้นำโหลแก้วไปลวกน้ำร้อนเพื่อฆ่าเชื้อ เพราะว่าโหลแก้วบางทีเราซื้อมาเนี่ยมันอาจจะมีเชื้อโรคอยู่นะครับก็เอาน้ำร้อนลวกให้มันสะอาดล้างให้สะอาดนะครับไม่ปราศจากปราศจากเชื้อ เสร็จแล้วเราก็เอาพีชมาเรียงใส่ใน โหลที่เราเตรียมไว้นะครับ เรียงไปหนึ่งชั้นก่อน เรียงลงไปนะครับ เรียงลงไปเสร็จแล้วก็ หยิบ โรยน้ำตาลกรวดลงไปนะครับ สลับกัน ระหว่าง ลูกพีชแล้วก็ น้ำตาลกรวด ครับ แล้วก็เอาพีชลงไปเรียง ให้พอพอ เต็มโหลนะครับ อ่า จากนั้นก็ เราก็ใส่ น้ำตาลกรวดลงไป อันนี้ก็ถุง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 ที่ ใช้นี่ก็คือห้าร้อยกรัมนะครับ เพิ่มลดได้ตามตามตามความชอบ ถ้าใคร อยากให้ เหล้ามีความหวานก็ใช้น้ำตาลกรวดเยอะหน่อยนะครับ แต่ ของเราวันนี้ใช้แค่ห้าร้อยกรัมพอแล้วครับ ก็จะ กลมกล่อมพอดีพอดี นะครับค่อยๆใส่ใส่เข้าไปจนเต็ม เมื่อเรียงจนเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ เทเหล้าใส่ลงไปเลยครับผม ขั้นตอนที่สำคัญ ใส่ลงไปให้ให้เต็มโหลพอดีพอดีเลยนะครับ แหมอย่างนี้ก็พอดีแล้วนี่ครับ เมื่อเราใส่จนเต็มแล้ว ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ จากนั้นก็ปิดฝาครับ นี่ครับ ปิดฝาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโหลแบบนี้นะครับ ฝาสีแดงให้เราเอาพลาสติกห่อไว้นะครับ ไม่งั้นตัวสีมันจากฝาสีแดงๆเนี่ยมันจะตกลงไป อาจจะปนเปื้อนได้ครับ เรียบร้อยแล้วสำหรับขั้นตอนการดอง แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณหกเดือนถึงหนึ่งปีนะครับ แล้วก็เอามาดื่มได้เลย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบกันเพียงแค่เท่านี้ครับผม ไว้คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นติดตามต่อไปครับ